หลุดหุ้ย หุ้ย สองที เอาโดนโดนโดนแล้วครับ หลุดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่ อยู่ครับ คิวหลุด ฮะ โดนหรือช่อน ฮะ หลุดไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยอยู่ว่ะ ยังดิ้นอยู่เลยครับ นี่ครับปลาติดอยู่ มาเป็นตะปุ่มเลยครับ โอ้จาน ดูยามาสก่อนติดอะไรมาวะ ปลาก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเห็นปะ เห็นไหม กล่องก็งงแงงงแง ไหนปลา เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวโอ้ยแบตจะหมด เดี๋ยวดูปลามัน อยู่แต่แบตจะหมด แบตจะหมดแล้ว โอ้โหติดแน่นตึกเลย ทรมานจริง โอ้ยโดแว้น โอ้โถคิดว่าใหญ่ พาย่ามาเป็นตะปุ่มเลย แต่ก็จะหมดครับ โดแว้นนะครับซัด เตะแก้คัน นี่ครับ โอเคเลยครับ เตะแก้คันสีเหลืองนะครับ นี่ครับโอเคครับสุดยอดครับ